สวัสดีครับผมนายรพีภัทร เลาะหริ่มรหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้าครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลครับ ภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ รหัสวิชา Computer Aided Design นะครับ รหัสวิชา หนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสาม นะครับ วันนี้ผมจะมาทำรูป Fillet and Chamfer Tool นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เราเริ่มไปที่ Part นะครับ แล้วเรามาที่สเก็ตนะครับ ไปที่ Front Plane นะครับ อันแรกผมจะสเก็ตเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เราจะคำสั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ ฝั่งนี้เป็นด้านล่างเป็นสองร้อยนะครับ ต่อไปด้วยตัว fillet นะครับ อันนี้คือไว้ที่ระบบรัศมีนะครับ อันนี้ติ๊กไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมจะกำหนดเป็น สามสิบห้ามิลครับ สามสิบเลยเหรอครับ สามสิบมิลนะครับ ก็เลือกปุ่มตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกนะครับ นี่นะครับ ติ๊กถูกเลยครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาใช้ตัว Sketch Chamfer นะครับ ใส่ไปสามสิบนะครับ นี่เป็นมุมนี้นะครับ สามสิบนะครับ เอามาติ๊กถูกนะครับ มาใน chamfer นะครับ แล้วก็ติ๊ก equidistance ออกนะครับ อันนี้ผมจะให้ chamfer เข้าไปสามสิบนะครับ อันนี้เป็นยี่สิบ มาติ๊กถูกทีหนึ่งนะครับ ผมใช้ตัว chamfer เหมือนเดิมนะครับ เรากด เอ่อ angle distance นะครับ อันนี้ผมจะ นะผมจะเป็น สามสิบนะครับ เป็นตีห้านะครับ เป็น สามสิบ สี่ห้าองศานะครับ แล้วก็จะได้อ่าประมาณนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ เรากดถูกนะครับ แล้ว corner rectangle นะครับ อาจจะเก็ต ด้านในนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อี เอส ซี ออก มากำหนดขนาดนิดนึงครับ นี่จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ นี่เป็น สี่สิบห้านะครับ เรากด E S C ออกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไป fillet นะครับ เราคุมทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้เราปรับเป็น สิบ มิลนะครับ ติ๊กถูกนะครับ เราได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปที่ feature นะครับ feature นะครับ extrude ดูนะครับ ผมดู extrude ออกมาประมาณ ห้า ประมาณ หกสิบ ครับ กดโอเคนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือการทำรูปนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ จบมาแล้วครับ สวัสดีครับ